เราจะต้องเกรงปีกทุกครั้งเกงทุกส่วนเลยไม่ใช่แค่ปีกนะทั้งโฟอร์ทั้งขาทั้งก้นทั้งสะโพกทั้งท้องทุกส่วนจะต้องเกรงนะครับเวลาคุณยกขึ้นมาแต่ปีกเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเวลากำบาร์ถ้าเราเกงปีกด,ด้วยนะครับมันจะทําให้เราจับบาร์ได้แน่นขึ้นจะทําให้เรากดเรดลิฟต์ได้หนักยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สวัสดีครับอย่าเพิ่งฝึกท่าเดดลิฟต์นะครับถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับวันนี้ผมได้รวบรวม9้าข้อผิดพลาดในการฝึกท่าเดดลิฟต์มาแชร์ให้เพื่อนๆกันนั่นเองนะครับจะได้ฝึกได้ปลอดภัยฝึกได้หนักยิ่งขึ้นร่างกายจะได้แข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับถ้าใครยังมือตักท่าเดดลิฟต์เนี่ยเป็นหนึ่งในท่าที่ดีสุดในการออกกำลังกายเลยก็ว่าได้นะครับเป็นการใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายโดยเฉพาะช่วงล่างก้นต้นขาด้านหลังแล้วก็หลังทั้งหลังเลยนะครับซึ่งท่านี้มีประสิิทธภาาพมากม มาดูข้อผิดพลาดข้อแรกกันเลยนะครับข้อบิดพลาดข้อแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่จากช่วงล่างขึ้นมาด้านบนแล้วกันนะครับการใส่รองเท้านั่นเองนะครับรองเท้าที่เหมาะสําหรับท่าเด็ดลิฟต์หรือว่าท่าสปอตท่าเบนท์เพรสเนี่ยควรจะเป็นรองเท้าพื้นเรียบนะครับไม่ควรจะเป็นรองเท้าวิ่งเพราะการที่เราใส่รองเท้าวิ่งเนี่ยมันจะทําให้เวลาเรายืนเวลาเราฝึกแล้วมันจะไม่มั่นคงแต่ถ้าใครไม่มีรองเท้าที่เป็นพื้นเรียบก็ไม่เป็นไรนะครับยกตัวอย่างคอนเวิร์ดนันยางก็ได้แต่ถ้าไม่มีให้ใช้เท้าเปล่าไปเลยนะครับ มันจะสร้างความมั่นคงให้กับเราทําให้เราออกังกายหรือฝึกท่านี้ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ a, up, uh, ข้อพิพาดข้อต่อไปนะครับคือการวางเท้าบางคนวางแคบจนเกินไปนะครับฝึกท่านี้มันจะยากมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าวางกว้างเกินไปนะครับวกว้างกว่าหัวไหล่เยอะมากๆเนี่ยมันจะเป็นอีกท่าหนึ่งแล้วครับหรือเรียกว่าซูโมเดลินนั่นเองนะครับสำหรับท่านี้ตำแหน่งที่ดีสุดในการวางก็คือแคบกว่าช่วงหัวไหล่ เล็กน้อยนะครับแล้วก็เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยนะครับตามสรีระของร่างกายของตัวเองอยังไงลองดูว่าตรงไหนคุณยืนแล้วสร้างความมั่นคงให้กับท่านี้ตำแหน่งนี้แหละครับเป็นตำแหน่งสําหรับคุณนั่นเองนะครับข้อต่อไปนะครับคือการจับบาร์ผิดวิธีบางคนจับกว้างเกินไปจับแคบเกินไปก็ไม่ดีนะครับตำแหน่งที่ดีสุดสําหรับการฝึกท่าเดดลิฟต์จะต้องอยู่ระดับเดียวกับหัวไหล่นะครับนึกสภาพเวลาคุณเดดลิฟต์เวลาคุณออกแรง การจับแบบนี้คุณจะส่งแรงได้ดีกว่าการจับกว้างเกินไปหรือแคบเกินไปและที่สําคัญการกําบานเนจริงกําได้หลายวิธีมากๆเลือกแบบที่เหมาะกับเรากําแบบไหนมั่นคงให้กําแบบนั้นส่วนตัวผมนะครับแนะนําให้คว่ำม,มือทั้งสองข้างในการฝึกจะทําให้เราออกแรงได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นเบสิกพื้นฐานที่ดีนั่นเองนะครับและที่สําคัญอีกอย่างหนึ่งสเต็ปนะครับไม่ควรจะใช้สําหรับท่าเดลิฟ์ในช่วงแรกๆก,ก่อนอยากให้ฝึกกําโดยแรงธรรมชาติของเราก่อนนะครับจะทําให้โปอมของเราแข็งแรงขึ้นด้วยพอ ฉะนั้นถ้าคุณใช้สแต็ปมากจนเกินไปบ่อยจนเกินไปทําให้โฟอาร์เราวิกหรือไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อโฟอาร์ก็จะไม่พัฒนานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแนะนําให้ใช้สแต็ปเฉพาะตอนที่เอาเล่นหนักๆหรือกมไม่ไหวจริงๆนะครับถึงจะใช้สแต็ปนั่นเองนะครับข้อต่อไปนะครับคือการจับบาร์แล้วบาร์ห่างตัวมากจนเกินไปเวลายกนึกสภาพดูนะครับหลังล่างเราจะทํางานหนักมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาฝึกท่าเดริฟนะครับหน้าแข้งของเราแทบจะชิดกับบาเลยหรือห่างกันไม่เกิน1เซนนะครับมันจะทําให้เวลาเราส่งแรงเนี่ยมันจะเป็นถ่ายลงพื้นหมดเลยนึกสภาพเราจับแล้วโน้มไปด้านหน้านะครับหลังล่างที่เล่นกันแล้วเจ็บแล้วปวดนะครับมันเกิดจากบาห่างตัวก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับข้อผิดพลาดข้อต่อไปนะครับคือการยกสะโพกสูงจนเกินไปหรือต่ําจนเกินไปนะครับการวางสะโพกของเราเนี่ยควรจะไม่ต่ําและก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด สำหรับท่าเดดลิฟท์นั่นเองนะครับการที่คุณวางสะโพกต่ำบางทีนะครับมันจะคล้ายๆกับท่าสะคอร์นะครับเหมือนเอาท่าสะคอร์มาผสมกับเดดลิฟท์นะครับ การทำแบบนี้จะทำให้ปวดหลังล่าง,างนั่นเองนะครับและเช่นเดียวกันเข่าะสะโพกสูงจนเกินไปมันเหมือนจะเป็นหลังนะครับที่ออกแรงทั้งหมดนั่นเป็นสาเหตุที่ฝึกเดดลิฟ์แล้วคุณปวดหลังล่างนั่นเองนะครับข้อผิดพลาดข้อต่อไปนะฝึกเดดลิฟ์แล้วหลังงอไม่มีท่าเดดลิฟ์แล้วหลังงอนะครับหลังจะต้องเป็นเส้นตรงตลอดไม่ง,งั้นคุณจะเจ็บหรือปวดหลังล <c oughs> ่างนั่นเองอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าคุณแอนหลังมากจนเกินไปก็ทําให้คุณปวดหลังล่างได้เหมือนกัน <c oughs> <ๆ>เพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่อยากให้ปวด มาวางไว้บนหลังของตัวเองนะครับช่วงศีรษะของเราหลังกลางแล้วก็สะโพกนะครับจะต้องติดทั้ง3จุดนี้นะครับไม่ว่าคุณจะสควอชนะครับหรือว่าจะก้มเก็บของนะครับหลังของคุณจะเป็นเส้นตรงไม่ควรจะทําหลังงองหรือถ้าเดดลิฟต์ก็เช่นเดียวกันนะครับพับตัวลงไปหย่อนสะโพกลงเนี่ยหลังจะต้องเป็นเส้นตรงไม่งั้นน้าหนักที่คุณเล่นเนี่ยมันจะไปโดนหลังล่างนั่นเองครับ,บพ้อพิบ้าิข้อต่อไปนะครับฝึกเดรดลิฟต์แล้วจะชอบคิดว่าไปใช้หลังล่างในการงัดขึ้นมา จริงๆผิดนะครับการทําแบบนี้ทําให้เราปวดหลังล่างเพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกท่านี้นะครับเมื่อบาร์ผ่านช่วงหัวเข่าเมื่อไหร่นะครับให้เกงก้นแทนผักสะโพกเข้าไปแล้วเกงก้นจะไม่ใช่การใช้หลังงัดนะครับให้ใช้สะโพกมันจะสร้างความปลอดภัยให้เรา โจนกล้ามเนื้อได้มากกว่าและเล่นได้หนักขึ้นอย่างแน่นอนนะครับข้อพิจาราข้อต่อไปนะครับคือไม่เกรงกล้ามเนื้อโดยเฉพาะปีกนะครับสาหรับถ้าฝึกเดดลิฟต์เนี่ยเราจะต้องเกรงปีกทุกครั้งเกรงทุกส่วนเลยไม่ใช่แค่ปีกนะทั้งโฟอาร์มทั้งขาทั้งก้นทั้งสะโพกทั้งท้องทุกส่วนจะต้องเกรงนะครับเวลาคุณยกขึ้นมาแต่ปีกเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเวลากำบาร์ถ้าเราเกรงปีกด้วยนะครับมันจะทําให้เราจับบาร์ได้แน่นขึ้นและใช้กล้ามเนื้อปีกที่เป็นกล้า ให้คุณคิดง่ายๆเหมือนท่าที่คุณเล่นเฟสอาร์มพูดาวนะครับเป็นการดึงบาร์ลงมาแล้วก็เก่งกล้ามเนื้อค้างไว้นะครับฝึกปีกก็ให้คิดว่าเวลาคุณฝึกเดลิสนะครับให้คุณทําท่านี้แล้วกเก่งค้างไว้นั่นเองนะครับข้อพิภาษข้อสุดท้ายนะครับคือการใช้คอในการงัดขึ้นมา การทำแบบนี้จะทำให้เราปวดคอและมีอันตรายได้เพราะฉะนั้นแล้วคอนะครับควรจะอยู่ในระดับเดียวกับกระดูกสันหลังเลยนะครับเป็นเส้นตรงเวลาเราก้มหน้าก็ต้องมองพื้นไปเลยนะครับเวลาเราขึ้นมาหน้าก็มองตรงไปด้านหน้านะครับจะไม่มีการงัดคอขึ้นมาหรือว่าก้มคอมากเกินไปนั่นเองนะครับก็ถ้าถามว่าท่าเด l ปตนี้ดียังไงนะครับบอกได้เลยว่าเพิ่มความแข็งแรงทุกส่วนของร่างกายสามารถเบิร์นพลังงานเบิร์นไขมันได้เยอะมากๆยกตัวอย่างเวลาผมยกท่านี้สมมุติ200กิโลเนี่ย ทิศภาพดูว่ายกหนักขนาดนี้กล้ามเนื้อใช้มากขนาดนี้เนี่ยมันสามารถเผาผลาญไขมันเผาผลาญพลังงานได้เยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ท่านี้เนี่ยมันเป็นท่าเบสิกท่าพื้นฐานนะครับยังไงอยากให้ทุกคนลองมาปรับใช้และต้องฝึกนะครับแนะนําให้ไต่จากน้าหนักเบาๆก่อนนะครับอาจจะเริ่มจาก20กิโล30กิโล40กิโลค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับให้เรามั่นใจได้ว่าฟอร์มเราถูกต้องแล้วนะครับเราค่อยฝึกท่านี้ส่วนท่านี้นะครับหลายคนอาจจะมีความเชื่อที่ว่าฝึกแล้วเอวจะหนา แต่บอกได้เลยว่าถ้าคุณไม่ได้ฝึกแบบ300กิโล400กิโลหรือฝึกเป็นอาชีพท่านี้ไม่ได้ทําให้เอวของคุณหนาแต่ในทางกลับกันนะครับมันจะทําให้หลังของคุณแข็งแรงขึ้นปีกว้างขึ้นด้วยและก็ทําให้เอวเราดูเล็กลงดูบางขึ้นผมให้ท่านี้นะครับเป็นท่าที่นิสุดในการฝึกกล้ามเนื้อหลังเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านี้ห้ามพลาดนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปแก้ข้อผิดพลาดของตัวเองดูนะครับท่านี้จะต้องถูก100%นนะครับไม่งั้นพอเรายกหนักเนี่ย ความเสี่ยงแค่น,นิดเดียวความผิดพลาดแค่น,นิดเดียวนะครับมันจะทาให้เราเจ็บได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับและอย่าลืมฝึกท่าเดดลิฟต์ในวันที่คุณเล่นขาก็ได้หรือเล่นหลังก็ได้หรือในวันที่คุณอยากจะเบิร์นไขมันก็ท่านี้ไปฝึกได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็อ,บอย่าลืมนะครับติดตามผมผ่านช่องทาง y o YouTube Facebook i n s t a g กรมแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวไยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ